ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้นะครับ ใครสายแคมปิ้งใครทำนา
ครับ
ใครทำสวน ใครกรีดยาง แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้วันนี้บังขอนำเสนอนะครับ
ครับผม
เป็นตัว Denko Hunter Light ตัวนี้บอกก่อนเลยว่า โอ้โห โคตรคุ้ม
โค้ชถูก
บอกก่อนนะ ประหยัดไฟ จ่ายค่าไฟ0 บาท
ศูนย์ครับ
และยังไม่พอตัวนี้นะครับ เรามาพร้อมกับไฟฉาย เป็นไฟฉายเป็นโคมไฟนะครับไฟพร้อมแบตเตอรี่
ครับ
ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้บอกก่อนนะครับหนึ่งไฟฉาย
ไปจ่าย
นะเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูนี่สอง
สอง
เป็นสปอตไลท์นี่
สปอร์ต
นี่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 และยังไม่พอสามารถทำเป็นโคมไฟไล่ยุงได้ด้วยนี่ เห็นไหมนะและยังไม่พอนะครับ บอกกันเลยว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ
ไม่ อีกเหรอ
ให้แบตเตอรี่มา 6,000 มิลลิแอมป์
6,000
สูงสุดเลยทีเดียวนะครับและตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลายอย่างมากนี่
ครับ
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
ทำให้ดู
นี่
หน่อย
นี่ตัวนี้นะครับช่อง USB สามารถชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้
ครับ
และนี่นะครับสามารถต่อหลอดไฟได้ โคตรคุ้มอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูเลยกดสวิตช์ก่อนแล้วเราก็
ทำให้ดูเลยทำให้ดูเลย ครับ
เอาสายอุปกรณ์เสียบลงไปครับ นี่แล้วเราก็เอามือถือขึ้นมา
นี่ มือถือขึ้นมา
แล้วเราก็ชาร์จปุ๊บ
ปึ๊บ
นี่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มา
และดูนะครับนี่เอาออกและดูตัวนี้นะครับ ชาร์จอุปกรณ์ได้ยังไม่พอนะครับ
ไม่พอ
สามารถ ใช้กับหลอดไฟได้ด้วย หลอดที่หนึ่ง
ปึ๊บนี่
ปึ๊บนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะหลอดที่สอง เสียบลงไปครับ นี่เป็นไงเป็นไง และหลอดที่สาม เสียบลงไปครับ นี่ เป็นไงสามารถใช้ไฟได้โอเค วันนี้นะครับ บอกกันเลยว่า 1 ชุดนะครับ 1 ชุดนะฮะมันจะมีแผงโซลาร์เซลล์ให้ฟรี
ฟรี
นะครับ สายชาร์จไฟบ้านฟรี
ฟรี
แล้วก็สายเชื่อมต่ออุปกรณ์ชาร์จฟรี
ฟรี
หลอดไฟอีก 3 ดวง แถมให้ฟรี วันนี้นะครับ 1 ชุดปกติ Denko Hunter Light นะครับ ขายอยู่ 1,790 แต่วันนี้เราไม่ขาย
ไม่
วันนี้ใครเห็นคลิปนี้นะครับ เอากล่องมาเลยฮะนี่ วันนี้ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ซื้อหนึ่ง นี่ซื้อหนึ่งแถมให้อีกหนึ่ง
ครับผม
ตัวฟรี สองตัวปกตินะครับ 3,000 กว่าบาท วันนี้เราไม่ขาย
ไม่ขาย
วันนี้ใครเห็นคลิปนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอาราคาพิเศษเพียง
เพียง
990 บาท
ครับ
จ่ายเงินหน้าบ้านไม่ต้องโอนเงิน เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย ใครสนใจกดสั่งลิงก์ด้านล่างได้เลย
โอ้ย